สวัสดีค่ะหมอส้มผู้จัดการคลินิกและทันตแพทย์ประจำคลินิกทันตกรรมต้นส้มค่ะ ใครที่มีปัญหาฟันห่างมาฟังทางนี้ค่ะ วันนี้หมอมี 5 วิธีด้วยกันที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาฟันห่างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เริ่มที่วิธีแรกคืออุดฟันปิดช่องว่างค่ะ วิธีนี้ง่ายและรวดเร็วมากเลย เหมาะกับคนที่มีฟันห่างเล็กน้อยหรือช่องว่างไม่กว้างมากนะคะ เราจะใช้เรซินที่มีสีใกล้เคียงกับฟันของเรามาเติมค่ะ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือมันสามารถทำได้รวดเร็วเสร็จได้ในครั้งเดียวนะคะ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเผลอไปกัดอะไรแตกเนี่ย เราก็จะต้องกลับมาซ่อมแซมมันได้ แล้วก็วัสดุเนี่ยสามารถสึกหรอได้ในอนาคตค่ะ ต่อมาก็คือการทำวีเนียร์ค่ะ อันนี้เราจะใช้วัสดุบางๆ อย่างเช่นพอร์สเลนหรือว่าเซรามิกเนี่ยปิดหน้าฟันไว้ ช่วยให้ฟันดูสวยงามและก็ปิดช่องว่างได้ วิธีนี้จะเหมาะกับคนที่อยากได้รอยยิ้มสวยๆ พร้อมกับแก้ไขสีหรือรูปทรงฟันไปพร้อมกัน ข้อดีก็คือมันอยู่ได้นานรูปทรงเหมือนฟันธรรมชาติเลย ข้อเสียก็คือมันใช้เวลาทำนานรวมถึงราคาสูงกว่าวิธีแรกค่ะ วิธีที่ 3 คือการจัดฟันค่ะ เหมาะกับคนที่มีฟันห่างเยอะหรือมีปัญหาการสบฟันร่วมด้วย จะใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการเคลื่อนฟันทั้งปากให้เข้าที่ ข้อดีของการจัดฟันก็คือมันสามารถแก้ไขได้อย่างถาวรถ้าเกิดดูแลดีนะคะ ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือมันใช้เวลานานนะคะ เราจะต้องดูแลมันอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงต้องใส่รีเทนเนอร์หลังจากจัดเสร็จด้วยค่ะ ถ้าใครไม่อยากติดเหล็กจัดฟันหมอแนะนำจัดฟันใสค่ะ วิธีนี้เหมาะกับคนที่ต้องการแก้ไขฟันห่างเล็กน้อยถึงปานกลาง และอยากให้ดูไม่สะดุดตา ข้อดีก็คือมันดูเนียนมากค่ะ ดูไม่ออกเลยว่าจัดฟันอยู่ สามารถถอดเข้าออกได้สะดวกแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าแบบจัดฟันปกติค่ะ ก็ต้องมีวินัยในการถอดใส่ในแต่ละวันด้วย ถึงจะให้ผลการรักษาที่ดีค่ะ สุดท้ายถ้าช่องว่างใหญ่มาก หรือเกิดจากการถอนฟันออกไป เราอาจต้องใช้ฟันปลอมค่ะ วิธีนี้เหมาะกับผู้ที่มีฟันหายไปแล้ว หรือว่าช่องว่างใหญ่มาก ข้อดีของการใส่ฟันปลอมก็คือการกลับมายิ้มได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ใช้เคี้ยวข้าวได้ด้วยนะคะ ข้อเสียก็คือในฟันปลอมบางประเภทก็ต้องอาศัยการถอดมาทำความสะอาดนะคะ รวมถึงมันอาจจะมีการสึกหรอได้ในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเลือกวิธีไหน การเข้ามาตรวจและปรึกษากับทันตแพทย์ก็จะทำให้เราเลือกวิธีที่เหมาะสมกับเราได้มากที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพฟันที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลอย่างสม่ำเสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ